นัตถิกัมมังสมะพลังแรงใดในโลกเสมอด้วยแรงกรรมไม่มี สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพนี่คือรายการเรื่องเล่าชาวบ้านผมอาจารย์ยอดรายงานตัวครับ ไอ้เจ้าเสนอนี่มีแม่ชื่อนางรื่น พ่อชื่อนายสนอ เจ้าเหนือเป็นลูกคนเดียวปีนี้อายุ19แล้วแต่ว่ามันมีนิสัยเกียจคร้านไม่ทำงานทำการ คบเพื่อนแต่ละคนก็นิสัย เหมือนกันทั้งนั้นนะเพื่อนสนิทก็มีเจ้าสมพงษ์กับเจ้าเชษฐ์อายุเท่ากัน นางรื่นผู้แม่เนี่ยทำปลาส้มขายนายสนอผู้พ่อก็เลี้ยงปลาตะเพียน เอามาให้เมีย ทำปลาส้มขายทั้งปลีกทั้งส่ง นายสนอจับปลาขึ้นจากบ่อเสร็จก็เข้าบ่อนมีแต่นางรื่นที่นั่งทำปลาอยู่คนเดียวหลังขดหลังแข็ง เช้าขึ้นมาก็ต้องปลุกผัวให้ลุกขึ้นกินข้าวแล้วก็ไปจับปลาให้ทุกวัน เจ้าเสนอก็นอนไม่รู้ไม่ชี้นางรื่นก็เลยกลายเป็นคนปากจัดชนิดที่ไม่มีใครอยากจะต่อปากต่อคำด้วยเพราะด่าไม่ทันนางรื่น เมื่อเป็นเช่นนี้ไอ้เจ้าเสนอมันก็จะได้ยินพ่อแม่เนี่ยด่าพ่อทุกเช้า ตัวเจ้าเหนือเองก็โดนแม่ด่าปลุกให้ไปโรงเรียน เช้าขึ้นมานายสนอ ก็จะถูกด่าเปลี่ยนหน้าต่อหางให้ทุกวัน บางวันนางรื่นก็ขุดโคตรนายสนอขึ้นมาด่า บางครั้งนายสนอก็ทนไม่ไหวยันนางรื่นจนไปกระแทกฝาบ้านที่เก่ากั้นด้วยไม้ไผ่พังไปทั้งแถบ นางรื่นตกบ้านพร้อมฝาบ้านแต่นางรื่นก็ไม่หยุดด่า แถมยังลุกขึ้นคว้ามีดไล่ฟันนายสนอจนนายสนอกลัวใจวันหลังก็ไม่กล้าทำร้ายนางรื่นอีกนอกจากจะเถียงเอาบ้างเป็นครั้งเป็นคราว ไอ้เจ้าเสนอไม่เคยได้ยินคำหวานจากแม่มันเลย เช้าขึ้นมาไม่เคยมีคำพูดที่เป็นสิริมงคล มีแต่ไอ้ห่าไอ้เวร ไอ้สองตัวนี่ตื่นขึ้นมาทำมาหาแดกได้แล้วไอ้สารเลว เพิ่งมึงจะนอนกินบ้านกินเมืองไปถึงไหนหา เช้ามาต้องให้กูด่าทุกวันนะไอ้หน้าหนาขี้เกียจทั้งพ่อทั้งลูกกูไม่น่าจะมาเจอพวกมึงเลยเวรตะไล นางรื่นด่าสองพ่อลูกอยู่แบบเนี้ยทุกวัน วันหนึ่งเจ้าเหนือก็ถามแม่มันแม่ วันนี้กินปลาตะเพียนต้มเค็มกับน้ำพริกอีกแล้วเหรอ เออก็มีแบบนี้แหละพ่อมึงเลี้ยงปลาก็ต้องแดกปลาในรอยพ่อมึงเลิกเล่นเงินทองเหลือค่อยแดกหมูแดกเนื้อนางรื่นว่าอย่างนั้นแม่มันวันสองวันแล้วนะแม่กินแบบเนี้ยแล้วมึงจะแดกแบบไหนอ่ะ ถ้าไม่แดกก็ไปหาที่อื่นวันๆก็ขี้เกียจไม่ช่วยทำอะไรยังจะมาเสือก ยังเรื่องมากนะไอ้ลูกเลว เอ๊ะไม่กงไม่กินมาแล้วไปหาเพื่อนดีกว่าไอ้เจ้าเสนอก็ลุกขึ้นเดินออกจากบ้านไป หน่อยด่านิดด่าหน่อย แดกข้าวไม่ลงเชียว มึงก็เหมือนกันไอ้หนอแดกเร็วๆหน่อยเคี้ยวเอื้องเป็นควายแก่อยู่นั่นแหละ รีบแดกเข้าจะได้ทำงาน อ่ะไป ไปช้าเดี๋ยวพ่อมึงที่บ่อนจะขาดใจตายซะ มึงอย่ามาเร่งกูได้ไหมกูก็กระเดือกไม่ลงเหมือนกันไอ้ปลาต้มเค็มเนี่ยกระเดือกไม่ลงเหรอ วันนี้มึงก็เล่นให้ได้นะเอาเงินมาให้กูแล้วกูจะได้ไปซื้อกับข้าวดีๆให้มึงแดกเล่นซะจนเป็นหนี้เป็นสินบ้านปลวกแดกจะหมดทั้งหลังนี่ยังไม่มีปัญญาซ่อมมึงอย่าให้ใครมาทวงหนี้กูนะมาทวงเมื่อไหร่กูจะเอามีดฟันปากเข้าใจไหม นางรื่นก็ด่าเป็นชุดเชียว โอ้ยรำคาญไว้เมื่อไหร่มึงจะเป็นง่อยพูดไม่ได้สักทีว่ากูรำคาญยิบหมาย นายสนอว่าอย่างนั้น กูก็อยากเป็นง่อยเหมือนกันจะได้ไม่เหนื่อยกูอยากจะรู้นักถ้ากูเป็นง่อยนะพวกมึงจะทำแดกกันเองได้ไหมกูว่าพวกมึงคงจะขยันขึ้นนะ ส่วนไอ้เจ้าเสนอลูกชายก็เดินหน้างอมาหาเจ้าสมพงษ์กับเจ้าเชษฐ์ โดนแม่ด่ามาอีกละสิไอ้เหนอ ก็สิ เช้าๆก็ด่าแล้วกูยังไม่ทันจะแหกขี้ตาตื่นเลย แม่มึงนี่ปากจัดจริงๆว่ะเกิดมากูยังไม่เคยเห็นใครเหมือนแม่มึงเลยว่ะ คนที่เขาด่าเก่งกว่าแม่ไอ้เหนอมีนะเว้ยชื่อยายแสกูเคยได้ยินเขาด่าหลานไฟแลบเลยล่ะ ไอ้เจ้าสมพงษ์เพื่อนรักบอกอย่างนั้น กูก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าถ้าแม่กูนะโดนคนอื่นที่เขาปากจัดกว่าด่าแล้วจะรู้สึกหงุดหงิดโมโหเหมือนกูไหมกูอยากจะรู้จริงๆอย่าคิดมากไปเลยวะต้มเหล้าในป่ากันดีกว่ามีคนสั่งไว้หลายแกลลอนแบ่งเงินให้พ่อแม่แล้วกูจะพามึงไปเที่ยวจีบสาวที่บ้านยาง อยู่ต่อมาไอ้เจ้าเสนอก็ไปชอบสาวน้อยคนหนึ่งชื่อหมวยเป็นลูกคนจีนแต่ว่ากำพร้าอยู่กับยายหมวยนี่อายุแค่16 ปี ไอ้เจ้าเหนอก็รักจริงหวังแต่ง วันหนึ่งก็พาหมวยมาให้นางรื่นผู้เป็นแม่รู้จักแล้วก็ จะบอกให้ไปขอหมวยให้ แม่ นี่แฟนผมนะแม่เขาชื่อน้อง น้องหมวย ผมจะแต่งกับน้องเขานะแม่แม่ไปขอให้หน่อยนะ ไอ้เจ้าเสนอบอกอย่างนั้นแม่หมวยก็รีบยกมือไหว้ นางรื่นที่กำลังขอดเกล็ดปลาอยู่เงยหน้ามองแฟนมึงเหรอจะแม่แฟนฉันเองอะแม่อีหนู มึงอายุเท่าไหร่วะ16จ้ะแม่16นี่คิดจะมีผัวแล้วเหรอเอ็งรู้ไหมว่าไอ้เหนอนี่มันขี้เกียจตัวเป็นขนไม่ทำมาหาแดกเอ็งในชะตานั่นขาดแล้วล่ะที่มาคบมันเป็นแฟนทหารมันก็ยังไม่ได้เกณฑ์ไม่มีเงินกินเงินเที่ยวก็ยังต้องขอแม่เอ็งก็หน้าตาดีอายุก็ยังน้อยแล้วพ่อแม่ไม่สั่งสอนบ้างหรือยังไงไอ้เรื่องคบผู้ชาย แล้วก็ไอ้เรื่องที่จะให้ไปขอนี่รอไปเถอะกูไม่มีปัญญาหรอกนั่งทำปลาจนเหงือกแห้งยังไม่มีเงินเหลือแล้วจะให้เอาเงินที่ไหนไปขอเมียให้มันนางรื่นว่าอย่างนั้น โธ่แม่ทำไมต้องพูดแรงแบบนี้ด้วยไปมั่นไว้ก่อนก็ได้นะแม่นะ แหมไปมั่นไว้ก่อนเอาเลยมึงมาถอนขนกูไปมั่นก่อนไหมล่ะ งานการไม่รู้จักทำแล้วคิดจะมีเมียทุยไปไกลๆตีนกูเลยอยากมีเมียมันต้องทำงานหาเงินไม่ใช่อยากได้เมียก็มาอ้อนกูฮะกูไม่มีให้หรอก เอ็งก็เหมือนกันอีหนูนมเพิ่งจะตั้งพานหุงข้าวสุกหรือยังอ่ะคิดจะมีผัว ตัวเองได้ปฏิบัติพ่อแม่ตัวเองบ้างแล้วหรือยัง ยังคิดจะชอบใครเนี่ยมันต้องดูให้ดีซะก่อนรู้ไหมหมวยนี่หน้าชาบอกไอ้เจ้าเหนือให้ส่งกลับบ้าน แล้วระหว่างทางก็บอกเลิกกับเสนอเลย หลังจากวันนั้นหมวยก็ไม่ยอมให้ไอ้เหนือเจอหน้า ทำให้เจ้าเหนือช้ำใจมากกินเหล้าเมาอยู่บ้านไอ้เชษเนี่ยไม่กลับบ้านมา2 วัน โกรธแม่ที่ด่าจนหมวยตัดสัมพันธ์ กูเกลียดแม่กูทำไมแม่กูเป็นแบบนี้วะนี่ทำแม่กูถูกด่าบ้างแม่กูจะรู้สึกยังไง ใครก็ได้ว่าช่วยไปด่าแม่กูให้เจ็บสักทีเถอะ ไอ้เหนือพูดไปน้ำตาก็ไหลนองหน้าเพราะอกหัก ไอ้เจ้าสมพงษ์ก็บอกว่า ถ้างั้นเดี๋ยวจะไปจ้างยายแส มาด่าแม่ไอ้เหนือเองเอาไหมไอ้เจ้าเชษก็เห็นด้วย ไปเราไปหายายแสกัน ทั้ง3 คนมาถึงบ้านสวนของยายแส ยายหวัดดียาย เอ็งเป็นใครวะมาหาข้าทำไมข้าจะเก็บผักไปขายพอดี วันนี้ไม่ต้องขายผักหรอกยายฉันจะจ้างยายไปด่าคนสักหน่อยฉันให้100 หา100เชียวเหรอมึงล้อกูเล่นหรือเปล่าจะให้กูไปด่าใครกูไม่เคยมีเรื่องกับใครนะ ฉันให้ยายจริงๆเอาไปก่อนเลย ไปด่านารื่นที่ขายปลาส้มข้างวัดน่ะยายแกล้งไปซื้อปลาส้มแล้วแกล้งด่าให้เจ็บๆแสบๆเลยนะ เดี๋ยวพวกฉันจะไปกินเหล้าอยู่ใต้ถุนบ้านนั้นน่ะนี่ยายเอาไป50เดี๋ยวด่าเสร็จพวกฉัน3 คนจะจ่ายให้อีก50นะไอ้เจ้าสมพงษ์ว่าอย่างนั้น แล้วมันจะไม่ตบเขาหรือว่าอยู่ๆไปด่ามันฮะไม่ต้องกลัวหรอกยายถ้ามีเรื่องพวกฉันจะห้ามเองยายไม่ต้องกลัว ไอ้เจ้าเสนอรีบพูดอย่างนั้น เอาก็เอาเงินตั้ง100ข้าขายผักอาทิตย์หนึ่งยังไม่ได้เลยตกลงเดี๋ยวข้าจะไปด่าให้พวกมึงเดินนำหน้าไปก่อน ยายแสมาถึงบ้านนางรื่นตอนบ่ายนางรื่นกำลังขายปลาส้มให้กับขาประจำอยู่ พอขาประจำไปนางรื่นก็หันมาทักทายยายแสที่ยืนอยู่มาซื้อปลาเหลือยาย เอามา3 ตัว เท่าไหร่อ่ะ3 ตัวใหญ่ก็6 สลึงถ้าตัวเล็กก็3 ตัวบาทละจ้ะ งั้นก็เอาตัวใหญ่นางรื่นก็เอาปลาห่อใบตองใส่ถังที่ยายแสหิ้วมายายแสก็ยื่นตังให้บาทหนึ่ง อ้าวนี่ตังอ้าวยังขาด2 สลึงนะยาย3 ตัว6 สลึง ก็ข้ามีแค่เนี้ย เอ้าถ้ามีแค่นี้ก็ต้องเอาตัวเล็กไป แหมอีงก คนแก่คนเฒ่ามึงก็ลดให้ไม่ได้แล้วกูจะเอาตัวใหญ่ตัวเล็กกูไม่กิน เอ้ยยายทำไมพูดหมาหมาแบบนี้ละของซื้อของขายนะยายกว่าจะได้แต่ละตัวมันเหนื่อยนะอีแก่ฮะมึงว่ากูอีแก่และอีควายสันดานเสียฮะอีเรือรั่วอีผัวเบื่ออีใจแคบ เอ้นี่อีแก่มึงมาทางไหนไปทางนั้นเลยนะทั้งปีทั้งชาติกูไม่เคยเห็นหน้ามาซื้อวันแรกก็มาทำเจ้าเล่ห์นะอีงอกอีนมยานสามหนุ่มก็นั่งหัวเราะแบบสะใจ ยายแสบ้วนน้ำหมากทิ้งลงพื้นในเขตบ้านนางรื่นแล้วด่าต่อแหมอีนางพ่อแม่ไม่สั่งสอนอีเล็บขบอีปากเน่าเหาเต็มกระบาล มึงหยุดนะอีแก่อีใกล้ตายเนี่ยมาด่าพ่อล่อแม่กูได้ไงไอ้เหนอมึงหยิบมีดให้กูทีแล้วกูจะฟันปากอีแก่นี่สักที ไม่หยิบหรอกแม่ ฉันไม่หยิบอ่ะ แม่สมควรจะโดนด่าซะมั่งแม่จะได้รู้รสชาติว่าการโดนด่านะมันเป็นยังไงไอ้เจ้าเหนอว่าอย่างนั้น ยายแสหันควับไปอ้าวนั่นมันลูกเองเหรอวะยายแสก็ชี้ไปที่ไอ้เหนอเออมันลูกกูเองแล้วมึงจะทำไม โถ่ไอ้จังไรไอ้เด็กนรกมึงรวมหัวกันจ้างกูมาด่าแม่มึงเหรอไอ้สารเลวนี่เกิดมาไม่เคยพบเคยเห็นอีก50ที่มึงจะให้ดูกูไม่เอานรกจะกินกระบาลพวกมึงจ้างคนมาด่าแม่ตัวเองยายแสด่ากราดเลย นางรื่นก็งงนี่หมายความว่ายังไงอะยายก็ไอ้พวกเปรตเนี่ยมันจ้างกูมาด่ามึงไอ้คนที่มันเรียกเองว่าแม่นี่ละมันบอกให้กูด่าให้เจ็บ กูไม่ด่าแล้วกูกลับแล้วยายแสก็หิ้วกระป๋องปลากลับ นางรื่นหันมาจ้องหน้าไอ้เหนอน้ำตาผู้เป็นแม่นี่เอ่อล้นออกมาเป็นครั้งแรกที่ไอ้เหนอเห็นแม่มันร้องไห้มันก็เกิดความสงสารแม่จับใจ มันก้มลงกราบเท้าแม่ไอ้เจ้าสมพงษ์ไอ้เจ้าเชษก็ยกมือไหว้ขอโทษ แม่แม่อย่าร้องไห้เลยนะฉันขอโทษต่อไปฉันจะเป็นคนดีช่วยแม่ทำงานฉันจะทำตัวดีจะไม่ทำให้แม่เสียใจอีกแล้วไอ้เจ้าเหนอก็กอดขาแม่ มึงพูดจริงเลยเหนอ จริงจ้ะแม่พรุ่งนี้ฉันจะช่วยแม่ทำปลาจะช่วยแม่หมักปลาส้มให้มากขึ้นแม่อย่าร้องไห้เลยนะ เออ ถ้าเอ็งพูดจริงเดี๋ยวข้าก็จะเลิกด่าเอง ไอ้เจ้าเสนอเพิ่งจะรู้ตัวว่ารักแม่ก็เมื่อได้เห็นแม่ร้องไห้แล้วมันทนไม่ได้นะเจ้าสมพงษ์กับเจ้าเชษก็บอกว่านารื่นพวกฉันสองคนก็กราบขอโทษด้วยนะยกโทษให้ฉันนะ เออไม่เป็นไรหรอกกูยกโทษให้ หลังจากวันนั้นไอ้เจ้าเสนอก็ขยันทำงานช่วยแม่มันก็รู้ซึ้งถึงความเหน็ดเหนื่อยมันก็ยิ่งสงสารแม่ตอนหลังมันก็เลยบอกพ่อให้เลิกเข้าบ่อน นายสนอเห็นว่าลูกตั้งใจทำงานจนได้ซ่อมบ้านก็นึกสงสารก็เลยเลิกเล่น เมื่อเจ้าเสนอจับได้ใบดำก็เลยโกนหัวเข้าวัดบวชให้แม่อยู่ครึ่งเดือนไอ้เจ้าเสนอขอขมาแม่ที่เคยจ้างคนมาด่าแม่ บาปนี่หนักหนายิ่งนักไอ้เจ้าเหนือกลัวบาปก็เลยทำดีกับแม่มากขึ้น เสียงด่าของแม่ก็หายไปแล้วมีแต่คำพูดที่น่าฟัง แม่อารมณ์ดี จนเจ้าเสนอแต่งงานมีลูกนางรื่นก็คอยดูหลานเจ้าเสนอกับเมียก็ช่วยกันทำปลาส้มแทนนางรื่นส่วนนายสนอก็มีหน้าที่ให้อาหารปลา ครอบครัวนี้ก็มีแต่ความสุขเรื่อยมา เจ้าเสนอจะสอนลูกด้วยคำพูดที่ดี มันยังคิดว่าตัวเองบาปหนัก ที่จ้างยายแสมาด่าแม่ของตัวเองก็คงจะต้องยอมรับกรรมในข้อนี้ อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้จนกว่าจะสิ้นลมไปล่ะครับ นายแสนนี่เป็นคนมีเงินแต่แกเป็นคนโมโหร้ายแล้วก็ใจแคบ นางจิตซึ่งเป็นเมียนี่ได้รู้ธาตุแท้ก็ตอนที่ได้แต่งงานอยู่ด้วยกัน คืนแรกที่ผู้หลักผู้ใหญ่ส่งตัวเข้าหอ นายแสนก็บอกกับพ่อตาแม่ยายแล้วก็พี่น้องของนางจิตที่มีฐานะยากไร้ว่า ต่อไปนี้พ่อกับแม่ไม่ต้องเป็นห่วงจิตนะ พี่กับน้องก็ไม่ต้องห่วงแล้วก็ไม่ต้องไปมาหาสู่กันอีก ฉันเลี้ยงดูจิตได้ตัดขาดไปเลยฉันไม่อยากให้ยุ่งย่ำคนเยอะมันก็เรื่องเยอะ ทุกคนตกใจในจิตหน้าชาเลย แต่พ่อแม่ของจิตไม่ได้พูดอะไรเพราะเห็นว่าลูกได้แต่งกับคนรวย สินสอดพ่อแม่ก็ได้มากพอสมควร ส่วนพ่อแม่นายแสนนั้นก็ไม่ดุไม่ว่าลูกชาย เพราะว่าใจเขาก็ไม่ได้ชอบสะใภ้จนอยู่แล้ว การที่ไม่มีญาติมาวุ่นวายก็จะเป็นการดีชอบใจซะอีกที่ลูกชายพูดเด็ดขาดแบบนั้น มีแต่จิตเท่านั้นที่อยากจะเดินออกจากห้องซะตอนนั้นแต่ก็ต้องระงับสติอารมณ์เห็นว่าพ่อแม่จะได้มีเงินใช้แล้วก็จะได้ไม่ลำบาก นางจิตนี่เป็นคนสวยใครๆก็หมายปอง แต่ว่านางจิตเลือกนายแสนก็เพราะร่ำรวยกว่าใคร อยากจะให้พ่อแม่พี่น้องได้พึ่งพา แต่ก็ผิดหวังที่นายแสนพูดตัดขาดแบบนี้ ถ้าไม่เห็นว่าพ่อแม่ได้เงินสินสอดไปเยอะก็จะเลิกซะตอนนั้น ที่บ้านนายแสนนี่เปิดร้านขายของใหญ่โตไม่ว่าจะเป็นของใช้เครื่องบวช เข้ามาเถอะก็จะมีครบไม่ต้องเดินไปร้านอื่นให้เมื่อย ธูปเทียนอะไรมีหมดอะ มีลูกจ้างเป็นสองผัวเมียแก่แล้วไม่มีทางไปก็เลยต้องทนอยู่ ส่วนคนหนุ่มคนสาวนี่มาอยู่แค่เดือนเดียวรับเงินแล้วก็ออกไปเลยทนให้นายแสนด่าโขกสับไม่ไหว พ่อแม่ของนายแสนเนี่ยอยู่อีกร้านหนึ่งแต่ร้านเล็กกว่าอีกด้านก็เปิดร้านขายยาด้วยลูกสาวเป็นเภสัชกร ตายงกับยายศรีที่อยู่เฝ้าที่ร้านเนี่ยต้องตื่นแต่เช้ามืดปัดกวาดร้านเปิดร้านให้นายแสนแต่เช้า เรื่องทำกับข้าวหุงข้าวตอนนี้เป็นหน้าที่ของนางจิต กับข้าวก็ทำแค่สองอย่างแล้วก็กินทั้งวัน วันหนึ่งมีลูกค้ามาซื้อชาสองห่อ นายแสนก็ใช้ตายงไปหยิบแต่ของมันเยอะตายงแกก็ยังหาไม่เจอว่าวางไว้มุมไหน ประกอบกับตัวแกก็หลงหลงลืมลืมเพราะว่าแกแก่แล้ว นายแสนก็ถามว่าได้ยังอ่ะตายงก็บอกยังหาไม่เจอนายแสนก็เดินเข้ามาอย่างอารมณ์เสียหยิบให้ลูกค้า พอลูกค้าไปนายแสนก็บอกตาบอดหรือไงอ่ะของจัดเองอะไรเองยังหาไม่เจอ พูดแล้วก็เขกหัวตายงที่แก่คราวพ่อไปอย่างแรง ยายศรีก็สงสารผัวแต่พูดไม่ออก นางจิตก็บอกพี่ไปทำตาเขาทำไมอ่ะตาเขาแก่แล้วนะแกก็หลงลืมไปบ้างอ่ะนี่อย่าไปเข้าข้างมันนะขี้หลงขี้ลืมทำงานไม่ได้ก็ไปขอทานกินดิไม่ต้องมารับจ้างหรอก เงอะงะแบบนี้ไม่คุ้มค่าจ้างอะ ตายงก็กล่าวขอโทษขอโพยบอกว่าเดี๋ยวเย็นนี้จะเดินดูของนะ ว่าของอะไรมันอยู่ตรงไหนบะจะได้จำได้ไม่หลงไม่ลืม คืนนั้นยายศรีนอนร้องไห้ บอกว่าเรานะ่ะมีลูกเสียเปล่ามีลูกสองคนไม่เคยมาดูดำดูดีส่งเสียพ่อแม่ให้พ่อแม่ต้องมาทนเป็นลูกจ้างเขา ให้เขาโขกเขาสับ ห้องนอนก็ทึบต้องนอนในห้องเก็บของ พัดลมก็ไม่ให้ใช้ กลัวเปลืองไฟต้องเอาผ้าชุบน้ำเช็ดตัวเอา ตายงก็บอกอดทนไปก่อนเถอะยายไม่ไหวจริงๆก็กลับไปอยู่บ้านเรา มีเกลือก็กินเกลือ อดจริงๆก็ค่อยไปขอทาน ตอนนี้เรายังมีแรงก็ทนทำไปก่อน เงินได้มาก็เก็บเอาไว้ไม่ต้องจ่ายอะไร ถึงจะให้เงินเดือนถูกแต่ว่าเราก็ทนเอา ยายศรีก็ว่ามันเขกหัวตายังไม่เกรงใจว่าแก่คราวพ่อมัน เจ็บมากไหมตาไม่หรอกมันเจ็บเดี๋ยวเดียวก็หาย แต่เจ็บใจนี่สิมันไม่หายง่ายๆแต่อย่าคิดมากเลยยายนอนเถอะ เช้านี้นายแสนก็เดินลงบันไดมาเกิดลื่น เมื่อเท้าแตะพื้นเพราะว่ายายศรีก็เพิ่งถูพื้นยังไม่แห้งดีนายแสนก็ลุกขึ้นมาแต่เช้ามืด เพื่อที่จะมารอรับสินค้าที่จะมาส่งจากต่างจังหวัด ร่างนายแสนลื่นไถลหัวฟาดกับบันไดขั้นสุดท้ายลุกขึ้นมาก็โมโหมาก อีสีมึงถูบ้านภาษาอะไรวะพื้นเปียกจนกูลื่นล้มเนี่ยสองตายายก็รีบเดินมาหา ขอโทษเถอะจ้ะยายไม่ได้ตั้งใจละค่ะไม่คิดว่าคุณจะลงมาแต่เช้ามืด เจ็บมากไหมคะนายแสนตบหน้ายายศรีจนเซล้มยังจะมาถามอีกดีคอกูไม่หักกระแทกบันไดทีหลังอย่าทำแบบนี้นะแรงจะบิดผ้าขี้ริ้วยังไม่มีพวกมึงจำไว้นะถ้ามีซ้ำสองเนี่ยกูไล่ออกแน่ๆเลย ตายงก็รีบไปประคองเมียให้ลุกขึ้น นางจิตก็วิ่งออกมาจากครัวเมื่อรู้เรื่องก็บอกว่า เดี๋ยวสายๆพี่ไปหาหมอหน่อยนะ ไม่ต้องหงต้องหาหรอกเสียเวลาเปลืองเงิน นางจิตก็รีบหายาหม่องให้ผัวทาแล้วก็บอกให้ยายศรีทายาด้วยแล้วก็ไปพักผ่อนซะก่อน ยายศรีเนี่ยถึงกับฟันกรามโยก ตายงนี่แค้นใจยิ่งนักกัดฟันกรอดกรอดนางจิตก็กล่าวขอโทษแทนผัว อย่าไปโกรธพี่แสนเขาเลยนะตาแกเป็นคนอย่างนี้เองอะเดี๋ยวเดียวก็หายโกรธยายไปนอนพักผ่อนก่อนไป ยายศรีไม่กล้าพักกลัวจะโดนด่าก็บอกไม่เป็นไรหรอกใบหน้าที่เหี่ยวนี่ก็มีรอยนิ้วขึ้น5 นิ้วเลย ฟันกรามปวดกระทันหัน ยายศรีก็ขอแค่ยาแก้ปวดมากิน ตายงก็บอกว่ายายเขายิ่งเป็นความดันอยู่ด้วยเวรกรรม ถึงเวลากินข้าวยายศรีเคี้ยวอาหารไม่ได้ต้องเทน้ำผสมข้าวเปล่ากินประทังไป ตายงก็บอกไปหาหมอไหมอะถอนออกไปเลยฟันน่ะยายศรีก็บอกช่างมันเถอะ มันโยกแล้วไม่กี่วันมันก็คงหลุดไปเอง ไอ้คนใจร้ายใจดำมันตบมันตีได้แม้กระทั่งคนแก่ รีบกินเถอะตาเดี๋ยวมันจะโกรธเอาอีก โมงครึ่งแล้วเนี่ยเดี๋ยว8 โมงลูกค้ามาหยิบอะไรไม่ทันก็จะโดนด่าอีก ตายงก็บอกว่า มันทำข้านี่ยังพอทน แต่มันทำยายนี่สิมันแค้นใจจริงๆเดี๋ยวคืนนี้จะลับมีดไว้ถ้ามันตบตียายอีกนี่กูจะแทงให้ไส้ไหลเลย ยายศรีก็บอกอย่าคิดบ้าๆเลยเดี๋ยวรับเงินเดือนของเดือนนี้เสร็จแล้วเรากลับไปอยู่บ้านไปซื้อลูกเป็ดลูกไก่มาเลี้ยงเก็บไข่ขายก็คงจะพอได้กิน เงินเก็บมา2 ปีนะคงพอทำทุนแล้วก็ยังเหลือกินอยู่หรอก ตายงก็ยิ้มออกก็ดีเหมือนกันอย่าไปทนอยู่แม่งเลย คืนนั้นยายศรีไข้ขึ้นสูงบ่นปวดหัวปวดฟัน ตายงก็ตัดสินใจเดินขึ้นชั้นบนไปเคาะประตูเรียกเจ้านาย คุณครับ คุณครับเปิดประตูหน่อยครับ นายแสนก็เปิดประตูนางจิตก็เดินตามมาด้วยมีอะไรวะไอ้แก ดึกดื่นคนกำลังหลับ คือยายศรีเขาเป็นไข้ขอรับ อยากจะให้ช่วยพาไปหาหมอหน่อยได้ไหมครับไข้มันสูงโว้ย เที่ยงคืนแล้วใครจะถ่างตาขับรถไป ไปแดกยาลดไข้ไปก่อนเถอะจิตไปหยิบยาแก้ปวดให้มันหน่อยสิเอาอย่างดีที่มันแรงกว่าพาราเนี่ยให้มันไปแผงหนึ่ง นางจิตก็บอกว่าเดี๋ยวฉันลงไปดูแกหน่อยนะนายแสนก็จะไปดูทำไมเดี๋ยวติดไข้เอายาให้มันไปถ้าไม่ดีขึ้นเช้าก็หารถไปเอง3 ล้อเครื่องตี 5ก็มีเกลื่อนไปรีบไปเลยแล้วอย่ามาเรียกอีกนะ แค่อีกไม่กี่ชั่วโมงนะมันจะตายให้มันรู้ไป ตายงก็เอายาให้เมียกิน มันเป็นยาแอสไพรินยายศรีกินได้สักพักก็บอกว่าปวดหัวจะระเบิดอยู่แล้ว กินยาก็ยังไม่ดีขึ้นไม่ไหวแล้ว ยายศรีชักตาตั้งเลยทีนี้มือไม้กำแน่น ตายงพยายามร้องขอความช่วยเหลือเสียงดังขึ้นไปถึงชั้นบน นางจิตก็เลยชวนนายแสนลงมาดูหน่อยนายแสนก็โกรธรีบลงมาพอเปิดประตูห้องพักได้ก็โดดถีบตายงจนหงายหลังทั้งที่บนตักของตายงมีร่างยายศรีอยู่ มันอะไรกันนักหนาว่าแหกปากอยู่ได้แค่เมียตัวร้อนเนี่ย นางจิตก็รีบห้าม ยายแกชักนะพี่นายแสนเห็นอย่างนั้นก็บอกจะมาตายในบ้านกูไม่ได้นะ นายแสนก็ลากร่างยายศรีไปออกประตูเล็กหลังร้าน ดันให้ออกไปไกลจากบ้านพอสมควร ตายงก็วิ่งตามออกมาถลาไปกอดเมียไว้ ปรากฏว่ายายศรีสิ้นใจในเวลาต่อมา ตายงก็ร้องไห้บอกว่ายายมาทิ้งกันไปได้ยังไงไม่นานเราก็จะได้กลับบ้านกันแล้ว ตายงวางร่างยายศรีเข้าไปในร้านแล้วก็บอกกับนางจิตยายศรีตายแล้ว นางจิตตกใจบอกเห็นไหมพี่ยายแกตายแล้ว พี่น่าจะพาแกไปหาหมอก่อนหน้าเนี้ยกลับลากแกออกไปทิ้งนอกบ้านคราวนี้จะทำไงอ่ะ นายแสนก็บอกจะต้องทำอะไรเช้าก็ให้มันเอาศพไปอ้อมด้านหลังนะอย่ามาทางหน้าร้านนะไปด้านข้างโน่นคืนนี้ไม่ต้องหลับต้องนอนงั้นรำคาญยิบเพงเลย แกไปหยิบเงินเดือนให้มัน หักออกคนละ10 วันด้วย นายแสนยืนพูดอยู่ตรงประตูห้องนอน ตายงก็ถามว่าขอโทษนะที่ทำให้อดนอน ผมทำให้นายอดหลับอดนอน เดี๋ยวผมจะทำให้นายหลับได้นะ มึงพูดอะไรของมึงไอ้แก่ตายงไม่ตอบเอามีดที่ถือซ่อนไว้ข้างหลังจ้วงแทงนายแสนตรงหน้าท้องซวบจนล้ม นายแสนร้องโอยมึงทำกูทำไมวะตายงคร่อมร่างนายแสนไว้แล้วก็บอกคนไร้น้ำใจอย่างมึงนะสมควรตายว่าแล้วแกก็แทงซ้ำนางจิตวิ่งมาห้ามแต่ก็สายไปแล้วตายงแกบ้าเลือดแกแทงไม่นับจนนายแสนตายคามือ ตายงก็บอกนางสมจิตบอกว่าคุณโทรเรียกตำรวจมาเลยผมไม่หนีหรอก นางจิตตั้งสติได้ก็รีบโทรแจ้งความ ตายงก็สารภาพตามความจริงมอบตัวแล้วก็บอกนางจิตให้โทรเลขบอกลูกตามที่อยู่ในกระเป๋าให้มารับศพแม่ด้วย งานศพของนายแสน พ่อแม่ของนางจิตก็ไม่มาร่วมงาน เสร็จงานนางจิตก็บอกคืนบ้านคืนสมบัติให้พ่อแม่นายแสน นางจิตไม่อยากอยู่แต่พ่อแม่ของนายแสนบอกว่านางจิตนะจดทะเบียนสมรส สมบัติของนายแสนนางจิตก็สมควรจะได้ ขอแค่อย่าให้ใครมาผลาญสมบัติก็พอ นางจิตก็บอกว่าเข็ดแล้วและจะไม่แต่งกับใครหรือว่ามีใหม่อีกแล้วขอให้พ่อกับแม่ตัวมาอยู่ด้วยช่วยทำมาหากินก็พอใจแล้วลูกเต้าก็ไม่มีด้วยกัน ถ้าพ่อผัวแม่ผัวจะเอาสมบัติคืนก็ไม่ว่าอะไร พ่อผัวแม่ผัวก็บอกไม่เอาคืนหรอกค้าขายทำกินไปเถอะ นางจิตก็เอาพ่อเอาแม่มาอยู่ด้วยพ่อแม่ยังแข็งแรงก็ทำหน้าที่รับของส่งของแทนนายแสนได้ นางจิตมารู้ตัวอีกทีก็ท้องได้เกือบ4 เดือนแล้ว ตอนเช้ามืดไปหาหมอก็รู้ว่าท้องจนลูกเริ่มดิ้น เธอทั้งดีใจแล้วก็เสียใจที่ลูกกำพร้าพ่อ ตั้งแต่อยู่ในท้องเธอไม่มีอาการแพ้เรื่องวุ่นวายเกิดขึ้นในบ้านเพราะความใจแคบของผัวแท้ๆ ทำให้นางจิตไม่ได้สนใจว่ารอบเดือนขาดไปนานแค่ไหน เธอไปบอกกับพ่อผัวแม่ผัวต่างก็ดีใจ เวลาที่พอจะปลีกตัวได้นางจิตก็จะซื้อของไปเยี่ยมตายงที่ติดคุกอยู่ ตัวตายงก็ยกมือไหว้ทั้งน้ำตา ถามว่าศพยายศรีเนี่ยลูกมารับไหม นายจิตบอกก็เปล่าไม่มีใครมารับหรอกฉันจัดการเรื่องศพคู่กับพี่แสนเขาแล้วแล้วก็ทำบุญให้สองคนเนี้ยเรื่อยมา ตายงก็บอกว่าคุณท้องเหรอครับนางจิตก็ก้มมองท้องตัวเองน้ำตาไหล ตายงก็ขอโทษแล้วก็บอกว่าผมเป็นคนทำให้คุณหนูกำพร้าเพราะบันดาลโทสะตัวผมน่ะคงจะแก่ตายในคุกแล้วครับนางจิตก็บอกว่าไม่เป็นไรหรอกอยากคิดมากเลย พี่แสนเขาก็มีส่วนผิด ไม่มีความเห็นใจคนอื่น วันหลังจะมาเยี่ยมใหม่นะ ตายงก็มองเจ้านายที่เดินจากไปด้วยน้ำตานองหน้า นี่แหละผลที่ไม่มีความยับยั้งชั่งใจ ผลที่นายแสนเป็นคนใจคอคับแคบไม่รู้จักเห็นอกเห็นใจเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน ผลสุดท้าย อีกคนตายอีกคนติดคุกครับ เวลาหมดแล้วท่านผู้ฟังที่เคารพขอได้รับความขอบพระคุณจากผมอาจารย์ยอดพบกันใหม่วันต่อไปครับสวัสดีครับ